อันนี้หลายจักรวาลมากก่อนหน้านี้เรา present นะฮะ
ครับ
เรื่องราวของ The Chase Around the World ไปแล้วนะฮะ
อ่า
ล่าสุดนะครับ ได้เปิดตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ มีพิธีกรประจำอย่าง Barry Walsh นะฮะ แล้วก็มีผู้แข่งขัน หก คู่นะครับ เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทั่วโลก
อืม
ไม่รู้ว่าไปที่ไหน แม่ มันคล้ายๆ Amazing Race เลย
<laughs>
และไขปริศนาทั้งหมดระหว่างการแข่ง อืม
อืม
โดยผู้ชนะเพียงคู่เดียวจะต้องมาโดนคำถามกับ chaser ที่ปลายทางครับ เพื่อชิงรางวัล ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าปริศนาที่เขาแข่งมันจะเหมือนกับตอบคำถามเก็บ เก็บสะสมก่อนหน้านี้ไหมเหมือน The Chase ตอนนั้นอ่ะเขาจะมีรอบอะไรนะรอบแรกอ่ะ
เออ เออ เออรอบอ่า Money Builder
มันนี่ Builder อ่ะ
H H Builder เออ
Cat Builder
นั่นแหละรอบตอบคำถาม
เขาอาจจะเล่น Cat Builder ก่อนก่อนหน้านั้นก็ได้
เอออันนี้ไม่รู้แฮะเพราะเขาเขียนคอนเซ็ปต์มาแค่
หรือว่าอาจอาจจะมีรูปแบบเกมใหม่ที่แบบ
เออ
มาใช้กับอันนี้อันแรก
เออก็เป็นไปได้
แต่ที่รู้ๆคือเขาจะไปที่ไหนไม่มีทางรู้
อืม นะครับนี่อ่าเขาอ่าผมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับก็บอกว่านะเป็นสถานที่ที่ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน อย่างที่คุณผู้บอกเลยนะครับยังว่าไม่รู้ว่าที่ไหนอ่าและเขาบอกว่าเบเก้ปริศนาจริงๆนะฮะสเก้ตายเบเก้ปริศนาสไตล์ดาวินชีโค้ดอะไรอย่างนี้
ครับ
อาจจะเป็นคำศัพท์อักษรนะครับ แล้วก็มีคำใบ้เพื่อค้นหาเหล่า chaser ว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือเป็นใครอะไรอย่างนี้
นะมีบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับ จากคุณแบร์รี่วอลนะฮะ
ครับ
เรียกว่ารูปแบบใหม่สุดท้าทายของ The Chase นี้นะฮะ ผสมการตอบคำถามกับการเดินทาง และก็ทดสอบความรู้ของผู้แข่งขันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
เออ อ่า
เรา chaser เนี่ย chaser ในรายการเนี่ยก็มีชื่อเสียงทั่วโลกอยู่แล้ว
อ่าใช่
ดังนั้นเขาจะไปสถานยังสถานที่ลับต่างๆทั่วโลกนะครับ
อืม
สุดอลังการด้วย
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าที่ไหนก็รอติดตามกัน
เออนะครับโอ้กติกาถ้าดูรายละเอียดมันน่าสนใจมากเลยนะ
ครับ
นะฮะ
ก็สอดคล้องสอดคล้องนะฮะกับลิลลี่วิลสันนะฮะกรรมการผู้จัดการ
ถ้าไป
Bright Entertainment นะฮะ
ครับ
ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการเปิดตัว Bright Entertainment ด้วยข่าวการผลิตรายการแรก
อ่า
ก็คือข่าวรายการนี้นะฮะ
ครับ
ยังเป็นการปรับโฉมรูปแบบรายการเกมโชว์ตอบคำถามทางโทรทัศน์นะที่ประสบความสำเร็จรูปแบบหนึ่ง
อ่า
The Chase Around the World เป็นวิวัฒนาการระดับโลกนะครับที่เหมาะสมสำหรับรูปแบบรายการที่เป็น iconic นะฮะพัฒนาและผลิตโดยทีมงานที่ยอดเยี่ยม
อ่า
เราเราตั้งตารอที่เปิดตัวซีรีส์นะครับปลายปีนี้ก็คือ
อืม
ข่าวมันออกประมาณไหนตอนไหนนะ
ก็ตั้งแต่
ห้าวันที่แล้ว
เออเขาออกห้าวันนะครับแต่จริงๆเขาก็มีการพูดถึงตั้งแต่กันยาปีที่แล้วแหละ
ครับ
เออเราก็เคยนำเสนอไปนะครับอ่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเคยนำเสนอหรือเปล่านะว่า The Chaser อนุมัติให้ทำซีซั่นแปดแล้ว
อ๋ออ๋ออันนั้นเรื่องปกติฮะ รายการเขาดังอยู่แล้วเออ
ไปต่ออยู่แล้ว
ไปต่ออยู่แล้วไปต่ออยู่แล้วโอ้โหรายการ Be The Chaser นี่ก็งอมแงมนะ
ครับ
งอมแงมเลยนะแล้วคนเล่นกระทิงเล่นกันเป็นหลักแสนนะหรือว่าถ้าเก่งสุดๆก็คือ ไป super offer เลยห้าแสนหกแสนอย่างเงี้ยเออ
ครับ
นะครับ อ่ะนี่ผมอ่านกติกามานะครับอันนี้จากสื่อตันนะสื่อตันเขาเขียนมานะครับเขาบอกว่าผู้ผู้ที่ไปถึงปลายทางได้ต้องแข่งกับ
อืม
Chaser เพื่อที่จะอยู่รอดในเกม หมายถึงเข้าถึงเข้าถึงปลายทางเป็นคนสุดท้ายนะครับอ่ะ ยกตัวอย่างให้นะครับแบบคู่สุดท้ายมานะครับคุณเป็นคู่ที่หกครับยืนบน บนพื้นที่เป็นรูปแผนที่นะครับ เป็น pit stop <laughs>
อืม
คุณยังไม่ตกรอบทันทีนะ คุณต้องไปแข่งกับ Chaser แข่งตอบคำถาม ถ้าคุณเอาชนะ Chaser ได้คุณได้ไปต่อแต่ถ้าไม่ ออกไปเลย
ออกไปเลยนะ
ออกจากการแข่งขันก็คือไปเลยนะครับ เออ อะไรอย่างนั้น อ่ะอะไรอย่างอ่ะก็นั่นแหละ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่ามาปีนี้แน่นอน
ครับ
เออ นะครับช่อง ITV วัน นะครับอ้าว